ล่าสุดเบสท์ รักษ์วนีย์โพสต์คลิปออกเดทหนึ่งวันกับหนุ่มหล่อ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่ฮอตเกินต้านจริงๆ สำหรับเบสท์ รักษ์วนีย์ที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็กลายเป็นที่สนใจ และที่น่าจับตามองเสมออย่างล่าสุด เบสได้โพสต์คลิปลงอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นโมเมนต์สุดน่ารักระหว่างเบสและยูทูบเบอร์ชื่อดัง อูจุนไฮเอ็น โดยภายในคลิปจะเผยให้เห็นความน่ารักของทั้งคู่ พร้อมกับการเปิดคลิปโดยการพูดว่าพาคนมาเดท งานนี้ทำเอาหลายคนถึงกับจิ้นไม่น้อย แม้จะเป็นแค่คลิปสั้นๆ แต่บอกเลยว่าเคมีคู่นี้ดีไม่เบา เบส พาคนมาเดทค่ะ อูจุน ไม่เดทครับ น้องสาวผม เบส หัวเราะ อูจุน วันหลังเวลาคุณจะจีบน้องสาวผมนะ เขาจะทักมาหาผมก่อน และผมก็จะสแกน เพราะฉะนั้นคุณต้องทำตัวดีๆนะ เพราะผมเคยเจ้าชู้มาก่อน ผมรู้ว่าใครเจ้าชู้ เบส วันนี้อยู่กับพี่อูเราต้องเดทกันหนึ่งวัน อูจุน วันนี้ต้องเดทเหรอ โห ไม่ทันแล้ว จะจบคลิปแล้วยังไม่ได้เดทเลย